สวัสดีค่ะ วันนี้มาภาคต่อนะคะ ตอนที่สี่ เรื่องของการใช้เวลาในแต่ละวันให้สอดคล้องกับเป้าหมายของเรา วันนี้นะคะ แบ่งปันเทคนิคการจัดเวลานะในแต่ละวันเนี่ย ถ้าเรา work from home เนี่ย เราตื่นนอนกี่โมงนะคะ หลายครั้งที่โค้ชอังนะคะ ได้คุยกับเพื่อนๆที่เขา เอ่อเป็นพนักงานประจำอยู่นะ แล้วก็วันนี้ต้องมา work from home เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือตื่นสายกว่าการไปทำงานจริง หมายความว่าในแต่ละวันพอเราไม่ต้องเดินทางสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราก็ประหยัดนะคะ เวลาที่จะใช้ในการเดินทางเนี่ยเอามาทำธุระส่วนตัว หลายๆคนที่ มีวินัยกับตัวเองเนี่ยก็จะสามารถใช้เวลาที่จะต้องเดินทางเนี่ยไปจัดการภารกิจส่วนตัว ให้เรียบร้อยนะเพื่อที่จะพร้อมทำงานแต่บางคนนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าบางคนเองเนี่ยเขาก็ขาดวินัยในตรงนี้ คือพอเรา work from home เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราตื่นนอนขึ้นมาเราอาจจะอยู่ในชุดนอน จนกระทั่งถึงเที่ยงหรือจะทั้งออกจะออกไปกินข้าว เราจึงจะอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าถ้าถามนะคะ นั่นน่ะมันก็ไม่ควรจะเป็น พฤติกรรมของคนที่อยากจะประสบความสำเร็จคนที่เขาประสบความสำเร็จเองเนี่ยค่ะ เขาก็จะต้องเรียนรู้วิธีการใช้เวลาในแต่ละวันของตัวเองเนี่ย ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เรียกว่า เวลาทุก วินาทีเนี่ยมันมีค่ามากๆเลย หลายๆครั้งเองเนี่ยโค้ชก็ จัดเรื่องของตารางเวลาของลูกศิษย์ที่มาเรียนว่าเออจะทำยังไง จะใช้เวลาตรงไหนในการที่จะมาหาช่องทางสร้างรายได้สร้างธุรกิจของตัวเองนะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายอยากจะเพิ่มรายได้ของเราเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราก็ต้องจัดเวลาให้ความสำคัญกับเรื่องที่เราจะลงมือทำก็คือให้ความสัมพันธ์กับเป้าหมายของเรา ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าหลายๆครั้งนะคะ เราไปมองภาพของคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาอาจจะออกมาไลฟ์หรือออกมาทำคอนเทนต์เนี่ยสัปดาห์หนึ่งไม่กี่ครั้งนะคะ หรือบางคนก็อาจจะใช้เวลาช่วงเย็นหรือช่วงดึกในการที่จะออกมาให้ความรู้หรือแบ่งปันอย่างที่โค้ชอังกำลังทำเนี่ยก็จะใช้เวลาสั้นๆ คำว่าสั้นๆในที่นี้ก็คืออาจจะสักประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงแล้วแต่แล้วแต่แต่ละคนนะคะนั่นหมายความว่า คนคนนั้นหรือแม้กระทั่งโค้ชอังเองเนี่ยก็ได้มีการจัดแบ่งตารางเวลาเอาไว้แล้วว่าช่วงไหนจะทำอะไร ช่วงไหนจะทำในสิ่งที่จะพาเราไปยังเป้าหมายของเรา อย่างโค้ชเองเนี่ยก็มีเป้าหมายคือวันนี้อยากจะช่วยเปลี่ยนแปลง mindset ของคน ไม่รู้เรื่องของการทำออนไลน์นะคะสองไม่รู้ว่าจะตั้งเป้าหมายยังไงเนี่ยคือก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะกำลังใจแล้วก็ผลักดันตรงนั้นพอเวลาที่เราจัดตารางเวลาของตัวเองเป็นแล้วเราออกมาบอกพวกเราทุกคนที่มาดูไลฟ์เนี่ยก็อยากให้ดูตารางเวลาของโค้ชหรือกิจกรรมที่โค้ชทำแบบ เป็นประจำต่อเนื่องเนี่ยเอาไปเป็นแรงบันดาลใจของตัวเองเพื่อที่จะได้ลงมือทำคือวันนี้ ถ้าเราอยากจะได้เป้าหมายอะไรบางอย่างในยุคนี้ New Normal ยุคนี้ค่ะเราไม่สามารถจะเทียบความสำเร็จกับอดีตที่เราเคยทำมาได้เราไม่สามารถเอาไปเทียบได้แต่เราสามารถใช้ความสำเร็จที่เราเคยทำไปแล้วเนี่ยเอามาต่อยอดได้คำว่าไม่สามารถเอาไปเทียบได้ ในความหมายข้อนี้มันหมายความว่าถ้าวันนี้เราเรียนสี่ปี เรารู้ว่าเราจะจบปริญญาตรีถูกไหมที่ก็ห้าปีถ้าเกินจากนั้นเขาก็เชิญออกแล้วถูกไหมคะนั่นหมายความว่านักเรียนทุกคนหรือนิสิตทุกคนเนี่ยก็ต้อง ดิ้นรนแล้วก็พยายามที่จะพาตัวเองเนี่ยจบการศึกษาในระยะเวลาที่กำหนดในขณะเดียวกันนะคะถ้าเราเรียนหมอเราก็ต้องมีระยะเวลาในการศึกษาหกปีซึ่งมันเป็นมาตรฐานหมายความว่าคุณเรียนหกปียังไงคุณก็สำเร็จออกมาเป็นหมอนะคะคุณเรียนสี่ปีก็สำเร็จออกมาเป็น จบปริญญาตรีแน่นอนอันนั้นคือสูตรสำเร็จเรื่องของเวลากับความสำเร็จ ถูกวางกรอบเอาไว้แต่ในชีวิตจริงวันนี้ค่ะ เป้าหมายความสำเร็จของเราอะเราไม่สามารถกำหนดระยะเวลาได้ว่า ฉันทำสามปีฉันจะได้เก็บเงินได้สิบล้านฉันทำหกปีฉันจะต้องเก็บได้ยี่สิบล้านคือเราไม่สามารถตั้งกรอบระยะเวลาความสำเร็จของเราได้ในแบบนั้นดังนั้นน่ะถ้าเราเอาความสำเร็จเดิมคือกรอบความสำเร็จเดิมนะคะที่เราเคยรู้เช่นเรียนสี่ปีจบปริญญาตรีเนี่ยเอากรอบความสำเร็จนั้นน่ะ เอามาใช้กับเป้าหมายในปัจจุบันน่ะเราจะเครียดเราไม่มีแรงบันดาลใจมากพอในการที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปยังเป้าหมายถ้าวันนี้เรารู้แล้วว่า กรอบความสำเร็จในอดีตอ่ะมันไม่สามารถนำมาใช้ได้กับปัจจุบันหมายความว่าถ้าวันนี้เราอยากจะสำเร็จตามเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องจัดส่วนผสมใหม่จัดส่วนผสมในชีวิตใหม่ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับไลฟ์ที่ พูดมาตั้งแต่ต้นปีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความต้องการเรื่องของการลงมือทำแล้ววันนี้มันมาถึงเรื่องของเวลาคืออันนั้นทั้งหมดเนี่ยมันคือส่วนผสมของการที่เราจะสำเร็จตามเป้าหมายแต่วันนี้จะขยายความเรื่องของเวลาให้พวกเราเห็นภาพชัดเจนอีกนิดนึงก็คือว่าถ้า เรารู้ว่าความสำเร็จในยุคนี้นะคะไม่ยึดติดกับกรอบเวลานั่นหมายความว่าเราลงมือทำน้อยเรามีโอกาสประสบความสำเร็จมากเช่นเดียวกันในทางตรงกันข้ามค่ะถ้าเราลงมือทำมาก แต่ทำไม่ถูกวิธี ทำไม่ถูกทิศทาง มันก็มีโอกาสที่ระยะเวลาที่เราลงมือทำมากๆค่ะ มันจะประสบความสำเร็จนิดเดียวนะ คือมันสามารถเกิดได้ทั้ง ไปข้างหน้าและย้อนกลับ ถ้าวันนี้เราจะใช้เวลา ให้สอดคล้องกับความสำเร็จหรือเป้าหมาย คีย์สำคัญที่เราจะต้องรู้ก็คือว่า เวลาที่เราใช้ในแต่ละวันค่ะ ที่เป็นเวลาอิสระนะคะ เราต้องลงมือทำในสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายของตัวเอง เราไม่ควรที่จะใช้เวลาที่มีค่าของเราไปกับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย ถ้าวันนี้ อยากลดน้ำหนัก อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าวันนี้อยากลดน้ำหนัก เป้าหมายคือการมีรูปร่างดี มีน้ำหนักที่สมสัดส่วน เราก็ควรสละเวลาของเราในการที่จะออกกำลังนะ แล้วก็ควบคุมเรื่องของอาหาร เพื่อให้เราลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมาย ลองสังเกตกระบวนการนะคะ คือกระบวนการเราอยากลดน้ำหนัก เราไม่สามารถที่จะนั่งเฉยๆ แล้วฝันว่าอยากจะมีหุ่นดี แล้วก็จินตนาการ โดยที่ไม่ควบคุมอาหาร โดยที่ไม่ออกกำลังกาย โดยที่ไม่ลงมือทำขยับเขยื้อน อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อไปยังเป้าหมาย ถ้าเราเป็นแบบนั้นนะคะ ทุกอย่างที่เราตั้งไว้มันจะไม่ประสบความสำเร็จเลย อีกหนึ่งตัวอย่างที่จะให้เห็นภาพ ถ้าวันนี้เราเป็นพนักงานประจำ หรือเราอาจจะเป็น พ่อค้าแม่ค้าก็แล้วแต่ แต่เราอะอยากมีรายได้เพิ่ม มีรายได้เสริมเข้ามาจากรายได้ที่มีอยู่เดิม สิ่งสำคัญก็คือเราจะทำแบบเดิมไม่ได้ค่ะ เราจะทำแบบเดิม เราจะขายแบบเดิม เราจะอยู่กับลูกค้ากลุ่มเดิมไม่ได้ค่ะ เราต้องทำยังไงคะ เราก็ต้องเพิ่มช่องทางในการขาย สมมุติว่าวันนี้เราขายแบบออฟไลน์มีหน้าร้าน ถ้าเราอยากเพิ่มรายได้ เราก็ต้องขายแบบออนไลน์ หรือเราจำเป็นต้องเปิดสาขามากขึ้น ถูกไหมคะ คือทุกอย่างต้องอาศัยการขับเคลื่อนตัวเองไปยังเป้าหมาย ถ้าเดิมเราขายของหนึ่งร้อยชิ้น และเราได้กำไร หนึ่งหมื่น บาท เราไม่สามารถขายของร้อยชิ้นเดิม แล้วได้กำไร หนึ่งแสน บาท ฟังให้ดีนะคะ ถ้าเราทำเหมือนเดิม แล้วผลลัพธ์มันก็จะต้องได้เหมือนเดิมถูกไหม มีหนำซ้ำนะคะ แค่บางกรณีโดนคู่แข่งมาตัดราคาก็ได้ผลลัพธ์ที่เล็กลงกว่าเดิม เราไม่มีทางทำหนึ่งร้อยแล้วได้ผลลัพธ์ หนึ่งแสน ยกเว้นว่าเราเปลี่ยนวิธีการ หรือเราเพิ่มกระบวนการ เราขยับตัวนะคะ จากวิธีการเดิมที่ทำเพื่อเขาเรียกว่าอะไร เพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้น หลายๆครั้งนะคะ ที่โค้ชอังก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไร มี มีคนมาคุยกันก็คือว่า ไม่มีเวลานะคะ ไม่มีเวลา ไม่รู้ว่าจะเอาเวลาที่ไหนไปทำ คือแค่ระหว่างวันอ่ะ มันก็แน่นมากๆแล้ว โค้ชเองเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในสถานการณ์นั้นมาแล้ว มาเลยตั้งแต่ตอนทำงานประจำ และเราอ่ะอยากจะเพิ่มรายได้ของเราในการที่จะ ไม่ได้รับแค่เงินเดือนเนาะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือโค้ชก็ต้องใช้เวลาช่วงหนึ่งในการที่จะ ค้นคว้าหาช่องทางทำเงินแบบออนไลน์ ต้องบอกก่อนว่าทำไมโค้ชถึงพูดถึงคำว่าออนไลน์ในยุคนี้นะคะ ออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆ ตัวช่วยที่ดีที่สุดเลยในยุคนี้ หลายคนน่ะอาจจะพูดว่ามีตัวแทนก็ได้ หาตัวแทนมาขายก็ได้ หรือหลายคนอาจจะพูดว่าเอาสินค้าไป ไปฝากขายตามร้านต่างๆ ก็คือทำได้นะคะ แต่เอาจริงๆเลยสุดท้ายท้ายสุดอะ ทั้งหมดนะ เพื่อให้เกิดพลังทวี เราต้องมีออนไลน์เข้ามาช่วย ออนไลน์ยังไงก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะคะ Shopee Lazada ขายบนเว็บไซต์ eBay Amazon ได้หมดนะคะ แต่ขอให้เราเพิ่มนะคะ เพิ่มช่องทางออกไป เพราะว่าถ้าเรามีเวลาแค่วันละหนึ่งชั่วโมง ฟังให้ดีนะคะ มีช่องทางการขายแค่ช่องทางเดียวอะ เงินมันก็จะเข้าทางเดียวถูกไหม ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรามีเวลาหนึ่งชั่วโมงเท่ากันนะคะ แต่เรามีช่องทางการขายมากกว่าหนึ่งช่องทาง และเป็นช่องทางออนไลน์ เช่น ตอน เวลาประเทศไทยก็ขายทาง Facebook พอเวลาทางยุโรปเราก็ขายบน eBay Amazon หรือเว็บไซต์ของต่างประเทศ ความว่าเราก็จะเกิดกระบวนการขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มีเงินเข้าตลอดเวลา ที่เขาเรียกว่า passive income แต่เอาจริงๆ เราเอ่อยังไม่อยากให้ไปยึดติดกับคำว่า passive income เพราะว่า passive income เองเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเรามี active income มากพอ นะคะ ถ้าพูดเรื่อง passive active income เนี่ยมันยาวแล้วก็มันเยอะ บอกได้เลยว่าวันนี้ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ นะ point ที่สำคัญไม่แพ้กับเรื่องของการลงมือทำนั่นก็คือเรื่องของการจัดเวลาเข้ามา นี้พอเมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของการ เอ่อ เขาใช้คำว่าอะไร ไม่มีเวลา นั่นหมายความว่า เราต้องเจียดเวลาค่ะ เจียดเวลาในแต่ละวันนะคะ เอาออกมาทำในสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายของตัวเอง พอเราต้องเจียดเวลาในสิ่งที่ทำเนี่ยให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายนะคะ จะให้ภาพหนึ่งคือวันนี้ให้เราลองดูนะคะ กำหนด เวลาว่างของเราอย่างน้อยนะคะ ห้าสิบ นาที บางทีอาจจะไม่ต้องเรียกเวลาว่างก็ได้นะ อาจจะเรียกว่าเป็น ช่วง time slot คือจัดเวลาในแต่ละแต่ละหมวดหมู่อะค่ะ อย่างน้อย ห้าสิบ นาทีต่อต่อคาบ เหมือนเราจัดตารางเรียนเลย แต่ตารางที่เราจัดทุก ห้าสิบ นาทีนะคะ ให้เราใส่กิจกรรม ที่เราต้องทำลงไป จบจากไลฟ์เนี่ยลองไปเขียนดู คาบละ ห้าสิบ นาที แล้ว ห้าสิบ นาทีนะคะ ให้โฟกัสสิ่งที่เข้าใกล้เป้าหมายตัวเองที่สุด ไม่ว่าอะไรก็ตามนะ ลองจัดดูวันแรกๆนะคะ เราอาจจะจัดตารางได้สักคาบเดียว ทั้งวันน่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่จัดเวลาว่าง ที่จะทำสิ่งที่มัน ไปกับเป้าหมายเนี่ยได้แค่อย่างเดียวนะคะ คือคาบเดียว วันนี้นะคะ ลองดูค่ะ เดี๋ยวจบไลฟ์ลองไปทำดูนะคะ ระหว่างที่เราเขียนเขียนตารางเวลา มันจะมีภาพหนึ่งที่ผุดขึ้นมาว่า เฮ้ย เรามีเวลาตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราเอาเวลาไปทำอะไรหมด คุณลองคิดเล่นๆเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางคนบอกน้อย แต่เอาจริงๆเยอะมากนะคะ ลองคิดเล่นๆว่าเราเสียเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไปกับเรื่องอะไรบ้าง แล้ว ให้จัด ห้าสิบ นาทีนะคะ ขึ้นมาเป็นตุ๊กตานะคะ เป็น เป็นเขาเรียกอะไร เป็นเวลาทองละกัน แล้วเอาเป้าหมายที่เราต้องการสำเร็จเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปใน ห้าสิบ นาทีนั้น ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าวันนี้อยากเพิ่มช่องทางออนไลน์แต่ยังไม่รู้ว่าจะเพิ่มยังไง สิ่งแรกเลย ห้าสิบ นาทีต้องทำอะไรคะ หาข้อมูล ศึกษาดูว่าช่องทางที่เราต้องการเพิ่มอ่ะ มันทำยังไง แล้วเอา ห้าสิบ นาทีวันที่สอง ไปโฟกัส แล้วก็ process ดำเนินการ ทำทุกๆวัน แล้วเดี๋ยวบอกได้เลยว่าพอเรามี passion อ่ะ พอเรามีความหลงไหล และเราเห็นว่า ห้าสิบ นาทีแรกอ่ะ มันเกิดผลลัพธ์ เราจะให้เวลามากขึ้นเองโดยอัตโนมัติ จากเดิม ห้าสิบ นาที มันจะเพิ่มเป็น ห้าสิบ นาที สองคาบ มันจะเพิ่มเป็น หกสิบ นาที เจ็ดสิบ นาที คือมันจะเพิ่มเองด้วยความเต็มใจของตัวเรา โดยไม่ต้องบังคับนะ แต่ครั้งแรกอาจจะต้องบังคับตัวเองนิดนึงนะคะ เพราะว่าครั้งแรกอ่ะมันเป็นการเริ่มต้น ในทางจิตใจมนุษย์ทุกคนเหมือนกันหมด เราจะไม่เชื่อ ในสิ่งที่ยังมองไม่เห็น เราถูกสอนมา เราจะไม่มีทางเชื่อในสิ่งที่เราไม่เห็น ลองสังเกตนะ ถ้าเราไปเจอใครที่เขาเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นเราจะว่าเขาอะไรคะ งมงาย ถูกไหมคะ บ้างก็ว่าว่าไร้สาระนะคะ บ้างก็ว่าว่ามันว่างมากใช่ไหมถึงได้ไปทำในสิ่งที่แบบ มันไม่มีความน่าเชื่อถือ คือเราอาจจะเคยเป็นคนคนนั้นที่เราไปว่าคนอื่น แต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ วันนี้ ที่โค้ชให้พวกเราลองแบ่งเวลาของตัวเองอ่ะ คือแบ่งไปทำในสิ่งที่เอาจริงๆ มันเพื่อตัวเราทั้งนั้นนะ มันไม่ได้เพื่อคนอื่น เพราะว่าถ้าวันนี้เป้าหมายมันเป็นของเรานะ ฟังให้ดีนะคะ ถ้าเป้าหมายมันเป็นของเราอ่ะ เราจะไปรอให้ใครมาทำให้คะ เราจะไปรอให้คุณพ่อคุณแม่มาทำ เราจะไปรอให้ญาติพี่น้องมาทำให้เราเหรอ มันไม่ได้ถูกไหมคะ ถ้าวันนี้เป้าหมายมันเป็นของเราอ่ะ คนที่ต้องทำก็คือเรา เราไปเอาเขาเรียกว่าอะไร เรายกความรับผิดชอบ ที่เราต้องทำอ่ะไปให้คนอื่นอ่ะมันทำไม่ได้ วันนี้จะต้องกลับมาอยู่กับตัวเองสักห้าสิบนาที แล้วดูว่าเป้าหมายของฉันเนี่ย ฉันจะทำอะไรได้บ้างให้มันเติบโต โค้ชรับรองค่ะว่าคุณจะเห็นการเจริญเติบโตของเป้าหมายตัวเองอย่างช้าๆ ถ้าเราตั้งใจมองนะคะ บางทีอ่ะมีหลายคนมาคุยกับโค้ชว่าโค้ชเนี่ยมามาทำออนไลน์อ่ะได้เงินเพิ่ม ฟังให้ดีนะคะ ได้เงินเพิ่มเดือนละสามร้อยเอง เอ่อ โค้ชก็เลยถามว่า ถ้าวันนี้เราไม่ทำออนไลน์ที่สามร้อยที่เริ่มต้นที่สามร้อยบาทนะคะ เราจะมีโอกาสทำ สามพัน บาท เราจะมีโอกาสทำ สามหมื่น บาทไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าออนไลน์อ่ะมันจะต้องมีการหย่อนเมล็ดพันธุ์ จริงๆทุกธุรกิจค่ะ ต้องมีการหย่อนเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็ค่อยๆบ่มเพาะให้มันเติบโต ดังนั้นน่ะ ถ้าวันนี้เรายังไม่เริ่ม ไม่เริ่มเลย ไม่ว่าอะไรก็ตาม เพราะเรามองแค่ว่าเงินน้อย เรามองแค่ว่าได้กำไรสามร้อยบาท เรากินอาหาร ญี่ปุ่นสักมื้อหนึ่งมันก็หมดแล้วถูกไหม มันเทียบไม่ได้กับการที่เราทำงานได้เงินเดือนนะ แต่มันคือความภาคภูมิใจเล็กๆว่า เฮ้ย เนี่ยมันคือน้ำพักน้ำแรงที่ หาเพิ่มขึ้นมาได้จากรายได้เดิม แล้วพอเราเข้าใจกลไกตรงนี้แล้ว เรารู้สึกภาคภูมิใจหรือเรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือผลลัพธ์ของเรา สิ่งที่มันตามมาก็คือตัวเราเองอ่ะจะเกิดแรงบันดาลใจในการที่อยากจะเพิ่มเงินมากขึ้น จะเกิด แรงบันดาลใจในการที่จะทำเป้าหมายให้สำเร็จ วันนี้นะคะ เราต้องทำเอง เราต้องทำเอง เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวจบไลฟ์นี้ก็คือจัดเอาเวลาไว้ ห้าสิบ นาทีให้เราโฟกัส แล้วดูว่าเราจะทำอะไรให้เข้าใกล้เป้าหมายของเรา ทีนี้เมื่อสักครู่ได้เกริ่นไปถึงเรื่องของการที่เราต้องทำเอง ก็อยากให้พวกเราเข้าใจวันนี้ถ้าเราอยากรวย เราก็ต้องเป็นคนสร้างความร่ำรวยให้ตัวเอง ถ้า เราอยากมั่งคั่ง เราก็ต้องเป็นคนสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเอง มีบางคนถามโค้ชว่าโค้ชคะ มีแบบ เอ่อ อยากถูกรางวัล อยากได้ลาภลอย อยากมีโชคในเรื่องของตัวเลขนะคะ ก็อาจจะแบบไปบนบานศาลกล่าวหรือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมากมาย โค้ชบอกเลยค่ะ การที่เราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หรือเราไปบนบานศาลกล่าว หรือเราไปขอ นั่นน่ะก็คือกระบวนการของเรา เออ นะคะ นั่นก็คือหนึ่งในกระบวนการของเรานะคะ หลายคนไม่คิดค่ะว่านั่นน่ะคือกระบวนการ คือหมายความว่ายังไง คือเราอะอยากร่ำรวยแล้ว กระบวนการของเราคือก็เดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปขอพรนะคะ ขอเลขอะไรก็แล้วแต่ นั่นน่ะคือกระบวนการ ไม่ได้ว่าคนกลุ่มที่เขาไปทำอ่ะ เขา เขานั่งคอยเฉยๆไม่ใช่นะคะ คนกลุ่มเนี้ยที่เขาไปได้ตัวเลขหรือไปได้ลาภลอยมาเนี่ย เขาก็ลงมือทำนะ เขาก็มีเป้าหมายของเขานะว่าอยาก เอ่อ ร่ำรวยทางลัด ถูกไหมคะ แล้วเขาก็ลงมือทำโดยการไปอะไรคะ เดินทางไป หาเลข ไปดูเลข ไปตรวจเลข คือเขาลงมือทำนะคะ คุณลองคิดดูนะ เขาไม่ได้ลาภลอยนะคะ ดังนั้นน่ะ ถ้าวันนี้ ถ้าเกิดจะมาบอกโค้ชว่าโค้ชมันมี วิธีไหนไหมอะที่จะรวยโดยที่ไม่ต้องทำ คือเหมือนแบบไปจ้างเขาทำหรืออะไรเงี้ย มันไม่มีค่ะ ทุกอย่างเราต้องทำเอง ต่อให้เราอยากจะร่ำรวยจากลาภลอยนะคะ เราอยากจะร่ำรวยจากเลขเด็ด เราก็ต้องไปคนไปเอาเลขนั้นมาค่ะ ถ้าเราไปไปไปซื้อตามๆกันมา เออ อันนั้นน่ะมันก็ เราไม่ได้ลงมือทำอะไร ฟังให้ดีนะคะ เราก็ไม่ได้ลงมือทำอะไร มันก็ผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการถูกไหมคะ แต่ถ้าเราเป็นคนไปทำเอง เราเป็นคนไปดูเลขเอง ไปขอเลขเองอะไรเงี้ย พอมันได้ผลลัพธ์มา นั่นน่ะมันก็คือความสำเร็จของเรา ถ้าวันนี้เราอยากจะได้เป้าหมายอะไรสักอย่างค่ะ เราต้องลงมือทำ ไม่มากก็น้อย คือเพื่อขับเคลื่อนตัวเองไปยังเป้าหมายนะคะ ใครที่มาดูไลฟ์นี้นะคะ ทั้งดูสดแล้วก็ย้อนหลังนะคะ มีคำถามสามารถส่งได้มาทาง inbox นะคะ หรือ ไลน์ แอด แอด โค้ชอังนะ ทุกการลงมือทำและทุกคำถาม ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รับคำตอบ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่า โค้ชจะให้คำตอบที่แบบ จะทำได้จริงหรือเปล่า จากประสบการณ์ที่สอน แล้วก็โค้ชมีคนปรึกษาทาง inbox เยอะเหมือนกัน แล้วก็ หลายคนเอาไปใช้บอกได้เลยค่ะว่าถ้าตั้งใจทำจริงๆนะคะสำเร็จแน่นอนเกินกว่าที่ตั้งเป้าไว้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ